โอ้
นี่คือหมอน
ย
ตัวใหญ่ลายทำทาน
บักลาก็เฮ็ดหมอน ไอ้บักอาดเฮ็ดหมอนเอาเฮ็ดทำทำมันเดี๋ยวมัน
อย่าขยับมือเร็วเจมัน
คุณแม่ไม่ได้หาจะปากนะ
เดี๋ยว
มันไม่ใจเรา
เลี้ยวเลี้ยวกล้องเลี้ยวกล้อง
โดนจังปีงเด้อ มันนิ่ง มันเซฟผ้าไว้แล้วก่อนจังขยับมือ
บ่เห็น
เซฟไว้แล้วก่อน
มาให้เร็วๆหน่อยเถอะเว้ย
ไม่แม่นไปใส่ว่า
ผ้าเดิน
โอ้ยโดนๆจะเป็นยังวะเนี่ย
เห็นไปเห็นแม่ก็น้องไปโอ้บักอัดโอ้บักปันก็จะเห็นมัน
บักลายิ้มใส่กล้องเลยเด้อ
เอายิ้มไหน ไหนเฮ็ดมันเลี้ยวกล้อง เฮ็ดมันสั่น
ถ่ายรูปมันวิดีโอเลย
โอ้ โอ้ไหนพะไหนฮะ
บ้านน้องเก๋มันยังไง
ไหน
ทองใบ
ถ้าเบิ่งบัดนี้
โอ้มันคือ
พลาดได้เนาะ
เออเด้สิกลับบ้านได้ผ่าแหงนี่
อีแม่สิเมื่ออยู่บ่
ยังก็
อีแม่จะกลับนะอยู่อ่ะ
บ่เดี๋ยวแม่สาวรอก่อนลูกแม่จะเอาดักแด้ไปให้กิน เด้อ บอก
รถแก่บักตรงแจงอัดน้ำแข็งไปขายจังไดก็ได้ขายแน่
ก็เอามอนเรือน้ำแหละเอามอนเรือน้ำ
นั่นเด้แม่อัด
ถุงละยี่สิบบาท
ใส่ตู้ไว้ เดี๋ยวมาต้มเอาไปให้
ถุงละยี่สิบเป็นไม่ได้
ได้งอดตุน
อีแม่มันคือไตขึ้นวะนี่
ดอกสองช้อน ขอประมูสองช้อนเขาย้ายซื้อกินดี ดีจะเขาอัดน้ำแข็ง
เอาละเจเอ้ย
กินกับบ่
ตามแล้ว
เตรียมตัว
ปันปันจะยิ้ม
น้องมัด
โอ้ยจะตบหัวไอ้ นี่ มอม
ไก่
โอ้หลายหลาย เกียเกีย เออถ้าเอาแต่บักอัดกับแม่นี่
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบาย
ครับครับ
บ๊ายบาย
พอแล้วม่อนนั่นเอา
บ๊ายบาย
ถือมาคนครับ
ยายใบยาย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 ใบ
มา พี่พี่บา
ดูเจียมอนเสยว่าโลโก้
นี่ก็ฝ่ายปัญญาอ่อนเลย
พอแล้วยังยังไม่แล้ว ว่าไม่แล้วนะ
ดูพอละวะ
คุณสองตูมันเซ่อซ่าออกจากมุ้งเหรอ
เดี๋ยว
ว่าเป็นแล้วแล้วเนาะ
เขาอัดวิดีโอเนาะ
พอไป โอ้
บเสื้อส่งมือนั่งถ่ายถ่าย
เอามันมา
เก๋ถ่ายไปไว้จะเปิดนี้ยาบ้าง
คิกคิกมัน
ถ่ายตัวมอนให้เพิ่นดินมะนาว
มันหลายแล้วตัวมันน่ะ
มันบ่ดิ้นวะ
จอไม่อยู่
มันต้องดิ้นดิ้นดิ้น
คันดินแห้งเป็นตะย่านคันดิน
ย่างไปใส่
ตอนมันตื่นแห้งๆเป็นตะย่านตอนมันตื่นมันดิ้นใส่มือเอามือเอามือ
วางลง
ฟัน
ไปวางทับลงแห้งเป็นตะย่าน
ฟัน
ที่รอมัน
อีหยังไม่ใช่ล่ะ
วาง
คือนอนหัว
ถ่ายเอาในพีจีไม่สั้นพี่
มอน
อีหยังอ้วนไม่ใส่มา
มอนมันกัดด้วยเลยนะ
มันจอ
แม่มอนมันกัดด้วยนี่
คือว่าเห็นอย่างเงี้ยเจ้ะ
อย่าออกก่อนอย่าออกก่อนนะ
ไปเฮ็ดงานก็บัก แจก
แม่มอนกัดหรือว่ากัดนี่
ไม่ใส่
ยกเฮียนยกเหล่ายกที่ยกง่าย
เอาละเอาละ
อีแม่มอนกัดหรือว่ากัด
ง่ายบ้าน
กัดวะ
ไปหาดีแท้
เบียดเฮียน
ถ่ายประกาศกับน้อง
ดีบ้านเลยนะ
นี่ที่บ้านเอาเบอร์โทรก็สร้างบ้านไหนมันก็ไป
ไปคู่มือบ่
อืม
น้องมัด
ไอ้อัน
น้องมาด
มันเป็นหัวหน้าเลยบ่เดี๋ยวนี้
น้องมาด
มีไผเนี่ยไปเห็นน้ำผึ้ง
มันนะเปี้ย
น้องอาด
มีพวกนี้แม่
เขาได้มือจักบาท
มันหลอดมันหลอดหู
เขาบักเต้ยบักหยังไร
อีแม่ว่ามีแม่ตัวหายมันหลอดหู
โอ้ยลงรถเมื่อวานนี่ เห็นพ่อบอกเต้ยลงรถ
เออ
ปิกอัพอัน
บักเต้ยบัก
รถปิกอัพไผ
อีกครับบักเต้ย บักเต้ยมีพี่กับ ยิ้มพุ่นน่ะ
วันนี้ได้ได้มือจักบาท
อย่าดิ้น
สามร้อย
อย่าดิ้นอยู่ซื้อหางว่าหยังเฮ็ดให้มันหนังคือมันดิ้น
เขาจะไปหารับจ้างเขา
อีแม่
กูเบื่อไปกรุงเทพกรุงไทยรับจ้างเขาเลย
แมงวันแมงวัน ตีมันตีมัน
มันกัดจากหัว
จับเอา